รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พวกเราก็ได้ฟันฝ่ามาถึงรอบนี้แล้วเนี่ยโค้ชก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงมีความพร้อม แต่มีอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากทุกคน การเป็นนักมวยการเป็นนักกีฬาเนี่ยต้องรู้ตัวเองว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยตอนนี้มันอยู่แค่ไหนบางคนความฟิตมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเร่งต่อยเร่งออกอาวุธเร่งตั้งแต่ยกแรกสุดท้ายหมดแรงเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการมันเป็นสิ่งสำคัญนักมวยในแปดคนฝีมือใกล้เคียงกันหมดทุกคนแต่โค้ชเนี่ยจะทำยังไงถึงจะปลูกความเป็นนักกีฬาให้มีหัวใจสู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้สำคัญกว่า เล่น weight training เยอะๆตรงเนี้ยเล่นเยอะๆช่วงเนี้ย เราอย่าไปรังเกียจสิ่งที่มีประโยชน์เช่นวิทยาศาสตร์การกีฬา จิตวิทยา โภชนาการ
แล้วนี่ก็คือเมนูที่ทางตลาดอิ่มใจได้นำไปสนับสนุนให้กับนักมวยทานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเมนูสุขภาพครับผม
เป็นเมนูสุขภาพ
ครับ ทุกอย่างจะออร์แกนิกหมดเลยครับ มาจากฟาร์มธรรมชาติครับผม
อ๋อ
มันสำคัญมากเลยวิทยาศาสตร์การกีฬาโอลิมปิกครั้งที่สองผมลดน้ำหนักสิบเจ็ดกิโลเขาก็ต้องมีวิทยาศาสตร์การกีฬากินอะไรมั่งทำอะไรมั่งให้มีแรงขึ้นไปชก มันทำให้ผมขึ้นเวทีได้แล้วมันทำให้ผมเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ได้เหรียญโอลิมปิกสองสมัยด้วย
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Legend Fighting Championship สองพันยี่สิบสี่ ศึกมวยรองครองแชมป์เราจัดขึ้นที่ Blue Port หัวหินนะครับ
ในวันนี้จะเป็นการแข่งขันในรอบ แปด คนสุดท้ายนะคะ ในรอบนี้ถ้ามีใครต้องกลับบ้านนะว่าคงจะต้องมีการเสียน้ำตากันบ้างอะ
เรามาเริ่มกันครับกับคู่แรกในวันนี้เกมบอลซอสุวรรณราช
Yeah, he's very strong.
For me, the strongest was Legend number seven. Quick, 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 come on, come on, come on. He was a good runner. He was good on the kicks, and then he was good on the wall balls as well.
ย่อย่อย่อ
Legend number seven showed great consistency throughout the whole mission.
แต่ทีนี้สุขภาพเราตอนนี้เรามีปัญหาที่
ขาสองข้างนะครับ ข้างซ้ายเป็นตรงเอ็นไขว้ครับ ก็เตะไม่ได้อยู่แล้ว แล้วข้างขวาก็มีการบวม
ผมก็เพิ่งรู้ว่าสภาพร่างกายเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ถ้าผมรู้ว่าเขาไม่สมบูรณ์ผมก็คงไม่เลือกเขาหรอกซึ่งไม่มีโค้ชคนไหนหรอกครับที่จะเลือกนักกีฬาคนพิการทีนี้วิธีวิธีการแก้ไขตรงนี้เราก็ต้องใช้อาวุธที่เราเหลืออยู่หมัด
ครับ
เพราะหมัดเราก็แรงเข่าแต่เลือกมาแล้วก็ต้องหาวิธีการช่วยเขา
ครับ
เย็บแล้วแทง เนี่ยให้เขาประสบความสำเร็จให้ได้เคลียร์หลอก ขยับขยับจะเตะอะไรเงี้ยแล้วแทงแทนอะไรเงี้ย
โค้ชก็แนะนำให้ใช้อาวุธที่เหลือก็คือมีหมัดมีเข่ามีศอกครับ
แล้วหมัดเนี่ยต้องออกสองหมัดเลยปังปังแล้วก็แทงแทง
ครับ
เอออย่างนั้นเลยต้องชุดอย่างนั้นเลยอย่างนั้นอย่างนั้นเลยเป็นอาวุธเด็ดเอาไว้พิชิตคู่ต่อสู้
นักมวยจากมุมแดงขอเสียงปรบมือต้อนรับมงคลชัยเกียรติชัยเล็ก from Thailand
อยากลองดูเจอมวยหมัดทำไงเวลาเขาต่อยมาเราในเอาความคิดเราก็ทำไง อ่า
สำหรับไฟต์นี้ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างครับที่ต้องปรับเปลี่ยน
เดี๋ยวพี่จะเสิร์ฟให้เวลาเจอมวยหมัดไม่ต้องกลัวต่อยมา สำหรับคู่นี้ผมเน้นศอกอย่างเดียวเลยตั้งไว้เลยเนี่ยโดนอยู่แล้วบางที โดนอยู่แล้วเขาต่อยขวามาเราศอกตั้งอย่างเงี้ยเขาวิ่งมาชนของเราเองนะของง้างมาอย่างเงี้ยตอนนั้นต่อยมาขวาง้างมา มันเหมือนเราบล็อกอยู่แล้วเนี่ยก้าวไป เห็นไหมก้าวขาเพราะนี่เราบล็อกอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะตั้งศอกไว้อย่างเงี้ยก้มมามันก็โดนศอกเราอยู่แล้วฮะอ่าลองไหมปั๊ม อืม เฮ้ยอย่าออกมือซ้ายอย่าล่นเขารู้ว่ามวยขวาเราก็มวยหมัดเรารู้จักการป้องกันอยู่แล้วว่าคู่ต่อสู้ต่อยหมัดมันต้องรู้จักป้องกันตัวหลบหลีกไงเราเป็นอยู่แล้วต่อยมาเลยต่อยให้โดน เห็นไหมยกมาต่อยให้โดนอยู่แค่นี้เออ ขึ้นขึ้นใช่ไหมไม่ต้องตกใจอยู่แค่นั้นน่ะ
ไฟต์นี้ผมซ้อมมาเต็มที่ครับมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วมาสู้เต็มที่แค่นั้นครับ
เอาละครับยกที่หนึ่งครับ ตัดลำตัวเลยนะครับเกมบอล แต่เกมบอลหันมาเล่นลำตัวมงคลชัยเอาโดนลำตัวหมัดฟันศอกครับมงคลชัย
ไอ้กลัวมันจะหมดแรงก่อนเลยมันเร่งเยอะสำหรับเกมบอลนะครับอายุสามสิบห้าปีถือว่า อายุเยอะ
มีพยักหน้า
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการเต้นของหัวใจมันสู้เด็กไม่ได้ไปเร่งมากก็ไม่ได้เร่งมากก็มีสิทธิ์แพ้
ไม่ต้องเร่งนี่ไม่ต้องเร่งนี่ไม่ต้องเร่ง
ผมก็ตั้งใจเตรียมตัวมาแบบว่าอยากชนะน็อกครับอยากต่อยให้มันกว่านี้ครับ
พยายามเน้นลำตัวฮุกขวาครับโอ้โห
มันเร่งเยอะเกินไปมันอย่ามาเร่ง
ไปเรื่อยๆมา
ผมก็พยายามบอกว่าอย่าออกอาวุธพร่ำเพรื่อมันจะทำให้เสียแรงโดยเปล่าประโยชน์
ต้องระวังนะครับมาหมัดของเกมบอลมาแล้วครับมาแล้ว เกมบอลฟันศอกใส่มงคลชัย
เอาด้วยเอาด้วยออกอาวุธด้วยดิคือเราไปรอเยอะไปรอเกินไปไม่ค่อยออกอาวุธ
ผมเป็นคนเครื่องร้อนช้าพี่แต่ถามว่าวันเนี้ย ผมก็ไม่ถึงขั้นว่าผมรับอย่างเดียวนะผมก็ออกตลอด
เกมบอลล้วงลำตัวโอ้โหหนักๆลำตัวอีกแล้วฮุกขวาครับ เกมบอลเดินมาโอ้โหหมัดขวาครับเข้าหน้า เอาละครับกระแทกแยบหมดยกครับ
แต่ว่าเกมการชกในวันนี้ยกหนึ่งเนี่ยเกมบอลชนะ
ยกแรกเราอาจจะดูแพ้เขาเขาไม่มีอะไรเขามีมันมึงขยันออกอาวุธดิอย่าขี้เกียจดิมึงออกอาวุธเขาก็จะตายอยู่แล้วบนเวทีไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ต่อยมวย
ผมรู้ว่าสิ่งที่สิ่งที่ผมต้องเจอคืออะไร มวยหมัดอะ พอยกสองยกสามอะเขาจะล้าแขนเขาจะล้าให้เตะผมคุยกับครอบครัวผมบอกว่าไฟนี้ตายเป็นตายผมผมจะเดินผมไม่ถอย
เกม เน้นๆนะ อาวุธต้องเน้นทุกลูกนะอย่าไปออกซีซัวออก
เตะเข้าลำตัวครับซ้ายติดบังว่าได้ครับมงคลชัยเดินเข้าหาแล้วเกมบอลถีบไว้ เข้ามามงคลชัยเกมบอลพยายามกวาดล่างไม่ได้
ดี เออเตะลำตัวพอ
อืมมงคลชัยอัดซ้ายลำตัว ฟันศอกอ่าไม่โดนครับ
มงคลชัยก็เป็นมวยอายุน้อยซึ่งเขามีความทะเยอทะยานมีความตั้งใจสูงนะ
ต้นขามงคลชัยอ้าววางแข้งขวาสูง
ถ้าผมถอยผมโดนพี่ก็เตะน็อกเพราะผมเห็นทุกไฟมีแต่คนถอยหนีพี่แก
มีโต้มีโต้เกมบอลถีบไว้มงคลชัยฮุกขวา
ยกสองแล้วน้องเขาก็ต่อยได้ดีต่อยตามแผนทุกอย่างยกสองทำได้ดีขึ้น
ของเรามันสามสิบห้าแล้วมันอายุเยอะแล้วมันจะยืนระยะ ได้หรือเปล่า
เอา ว่ามีศอกกลับครับ
หมดแล้ว หมดแล้วหมด
เดินให้ถึงตัวเดินเร็วๆของหมดแล้วน่ะออกอาวุธเยอะๆดิ
เร่งแล้วครับมงคลชัยเบียดเบียดฮุกซ้ายขวา
ถ้าเราขยันกว่านี้เขาตายแน่ๆครับครับเขายืนไม่ไหวหรอก
พี่ไปดูเลยพี่เกมโดนผมเตะก้านคอไม่รู้กี่ครั้งอ่ะมีอาการตลอดด้วย
วางแข้งโอ้โหแข้งขวาสูงครับ แข้งขวาสูงอีกแล้วมงคลชัย
อาวุธที่น้องเขาเตะมาผมไม่ไม่รู้สึกเจ็บเลยครับแต่ผมว่าผมเตะน้องเขาไปน้องเขาเจ็บทุกลูกนะครับ
แล้วลูกถีบแบบผมถีบพี่เกมพี่เกมจับขาผมได้เกี่ยวผมไม่ลงอ่ะ มันต้องแพ้เลยพี่
หมดยกที่สองครับ
ยกหนึ่งเนี่ยเกมบอลชนะ ยกสองเนี่ยมงคลชัยชนะ มันตัดสินกันที่ยกที่สาม
มาสองยกผ่านไปนี่คนหนึ่งหนักอีกคนหนึ่งโต้ดีนะครับสูสีจริงๆนะครับคู่นี้เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับทักทายก่อนเลยเกมบอลมงคลชัยเข้ามาวางแข้งขวาลำตัวพยายามงัดศอกครับเกมบอล
เออออกไปดิ ขยันออกไปโดนไม่โดนออกไปหมดยกสองเราก็กระตุ้นอีกคือออกอาวุธมันต้องออกบ่อยๆไม่ใช่เตะทีนึงหายเตะทีนึงหาย
กรรมการสนอแยกออกมาเดินเข้าหามงคลชัยวางแข้ง
พี่มนัสก็สอนดีครับพี่พี่แกก็บอกให้เดินบทไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็ยอมต้นๆเขาก็หนักก็ป้องกันตัวดี
มงคลชัยเดินขยับเข้ามาต้องเร่งแล้วครับถีบนำถีบนำไปมงคลชัยเกมบอลเดินเบียดมงคลชัยตีเข่า
ยกสามออกไปก็ทำได้ดีอีกอะสำหรับตัวผมมองว่าทำดีกว่าสองยกแรกด้วยยกสาม
เตะสูงครับมงคลชัยเกมบอลยังยิ้มอยู่
มงคลชัยเนี่ยเขาเป็นนักมวยที่เตะได้สูงแต่ว่าลูกเตะเขาเนี่ยมันไม่หนักซึ่งมันผิดกับเกมเกมที่เตะไม่สูงนะครับแต่เตะข้างล่างเนี่ยแต่เตะได้หนักกว่า
เกมบอลเขี่ยล่างเกมบอลเขี่ยล่าง
เตะขาก็เตะลำตัวครับพี่คิดว่าใครได้คะแนนมากกว่ากันพี่เกมเตะขาสองทีผมเตะเอวทีนึงเนี่ย
ง้างแล้วต้องเตะครับเตะสูงครับมงคลชัยเกมบอลพยักหน้าบอกเอาเตะอีกโอ้โห มียั่วให้เตะครับเกมบอล
จิ้มเอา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 เออ
เกมบอลเตะหลุด โยนเข่าลอยต่อยขวาอีกทีต่อยอีกทีครับเข้าหน้าฮุกขวาฮุกซ้ายขวา ขวาอีกทีครับโอ้โหตอนนี้มงคลชัยโดนหมัดของเกมบอลต้องกอดครับมงคลชัยโอ้โหหมัด ชุดนี้ของเกมบอลนี่จะแจ้งครับโอ้โหแจ่มแจ๋ว มงคลชัย เกมบอล เตะพับนอก
ผมบอกจะขี้เกียจออกอาวุธตะโกนจนเสียงแหบบอกเตะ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 
ไม่มีอะไรมงคลชัยเตะก้านคอโอ้โห
เอาแล้วพอแล้ว
หมดยกสุดท้ายครับ
Ladies and gentlemen, and the winner is from the black corner, Game On!
ยกที่สามเนี่ยเกมมาได้ชุดใหญ่ชุดหนึ่งหมัดเท้าเข่าศอกชุดนั้นชุดเดียวชนะเลย
คู่แรกตัดสินทีมผมแพ้ครับผมข้องใจนะ
กรรมการผมว่านั่งหลับอยู่หรือเปล่าไม่รู้อาจจะมีเหลี่ยมๆกันบ้างแต่ยกสองยกสามผมต้องได้แล้วไปนับดูได้เลยผมเตะก้านคอพี่เขามีอาการสองสามครั้งอ่ะ
กรรมการทุกคนเนี่ยเขาก็ผ่านคุณสมบัติ บางทีพี่เลี้ยงเองเนี่ยมันเชียร์ลูกศิษย์ตัวเองอ่ะมันก็เลยเข้าข้าง
พี่ไปเรียกคนทั้งฮอมาถามก็ได้วันเนี้ยถ้าให้คะแนนนะใครชนะ
มงคลชัยนะครับคราวนี้ผมเห็นความตั้งใจแต่มงคลชัยต้องพยายามอย่าเข้าข้างตัวเองคือถ้าทำได้ต้องทำทำให้ชนะทำให้เด็ดขาดจากมวยรองเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นมวยต่อได้ในอนาคต
แพ้คือแพ้ครับแต่ผมแค่ผิดหวังว่าผมไม่ได้ไปต่อพี่คือผมอยากไปต่อครับ
สนับสนุนโดยศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน
เรามาดูกันในคู่สองขอเสียงปรบมือต้อนรับฤทธิชัยชอวชิรา
เฮ้ยสายเนี่ยเขาตามมาเนี่ยไปซ้อมได้แล้วไป
เนี่ยใช่ใช่
เทรนเนอร์หลังหลัง
สำหรับวันนี้ก็ได้เข้าฝึกซ้อมกับโค้ชนะครับ
เออครับเอาหนึ่งสอง เออ เออ ดูดูขาข้างเห็นไหมเนี่ย เนี่ย สุดยอด Legend ศูนย์หนึ่งอันนี้ก็ออกมาได้ดี เออหลบหลีกป้องกันไว้ก่อนแต่จังหวะแล้วค่อยทำ ปั๊บเนี่ยก็จังหวะสองไปอย่างเงี้ย
ไปฝึกกับโค้ชขาวผ่องก็ได้การออกหมัดชุดแล้วก็เทคนิคการแก้เกมคู่ต่อสู้ครับ
เออคืน เออเออ คู่ต่อสู้กับศูนย์หนึ่งเนี่ยอาวุธจะคล้ายๆกันแต่ลำหักลำโค่นผมมั่นใจกว่า
และเรามาต่อนะครับกับนักชกจากมุมแดงชัยวัฒน์เน่งทรัพย์ใหญ่ from Thailand
เจอใครครับ
ฤทธิชัยครับ
ขอมวยประเภท
ฝีมือนะครับก็สำหรับรอบที่แล้วผมก็ได้ดูพี่เขาชกอยู่ครับผมคิดว่าน่าจะชนะได้ครับ
เราฝีมือเขาฝีมือไม่รู้ใครฝีมือกว่ากันแต่เราต้องดึงเขาให้มาต่อยในเกมเรา
ยากอยู่ครับเพราะต่างคนต่างเป็นมวยฝีมือมันต้องแบบตั้งรับอย่างเดียวครับ
ที่ทำได้คือยั่วโมโหเขาปล่อยได้ปั๊บยิ้มกวนประสาทยั่วคู่ต่อสู้ให้มันเดินมา Legend หนึ่งหกที่เจอกับศูนย์หนึ่งอ่ะใครเป็นคนคุมอารมณ์ได้สองคนนี้จะเป็นผู้ชนะ
ผมก็มีปัญหาในเรื่องน้ำหนักครับเกินประมาณ สี่ห้า โลนี่นะครับคิดว่าน่าจะลดทันครับ เทคนิคในการลดน้ำหนักก็คุมอาหารแล้วก็วิ่งตากแดดวันละสองรอบครับตอนเช้ากับตอนเย็นครับวันหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปด โลได้ครับ
คนนี้นี่คือทำน้ำหนักช้ากว่าคนอื่นถ้าเกิดมองทรงอ่ะดูแล้วไอ้คนนี้ไม่รอดหรอก
ตอนนี้ยังน้ำหนักยังเกินอยู่
ก็น้ำหนักเกินก็เลยต้องได้ไปนั่งตากแดดเลยนะครับให้น้ำหนักมันลง ก็ไฟที่แล้วผมลดรอบเดียวมันได้เลยไฟนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุมน้ำหนักก็เลยทำให้น้ำหนักเกินครับ
ดีเจนหนึ่งหกครับชัยวัฒน์เหน่งทรัพย์ใหญ่ครับ หกสิบสองจุดสามศูนย์ครับไม่ผ่านครับ
หกสิบสองจุดสามครับเกินมาหนึ่งโลครับได้ต่อยครับแต่ไม่ได้เข้ารอบแต่ว่า ผมจะต่อยให้เต็มที่ครับ
โอ้โหใหญ่เลยครับชัยวัฒน์โอ้น้ำหนักไม่น่าผ่านแล้วครับ
การที่คุณทำน้ำหนักไม่ได้เนี่ยถือว่า มันไม่ใช่มืออาชีพ
ฤทธิชัยววชิระชัยวัฒน์ใช้หมัดเลยครับ ชัยวัฒน์ใช้หมัดอย่างเดียว
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดวาเป็นผู้ชนะก็ต้องตกรอบอยู่ดีเพราะว่าแพ้น็อกตาช่าง
ชัยวัฒน์มาง้างหมัด ชัยวัฒน์วางแข้งขวาเบาๆนุ่งฤทธิชัยใช้หมัด เวียงแทงเข่าสวนโอ้โหสุดเลยครับ
เราดูดีฝากเขาหมดเลยคู่สองเราดูดีกำลังมาเลย
ต้องระวังครับโดนหมัดของชัยวัฒน์อีกแล้วงัดศอกชัยวัฒน์เตะขวาลำตัว
ชัยวัฒน์เนี่ยออกอาวุธรุนแรงเตะหนักต่อยหนัก
ชัยวัฒน์เดินอีกแล้วเตะซ้าย เตะขวาเบิ้ลสองดอกครับชัยวัฒน์
ส่วนฤทธิชัยเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเป็นรองไอวานะ
แต่ว่าขมาฤทธิชัยวางแข้งซ้ายเตะโอ้โหก้มไปรับแข้งพอดีเลยครับ
แผนแรกต่อยหมัดเตะขาครับจังหวะแผนแรกก็สู้แรงปะทะไม่ไหวครับ
มันก็ไม่มีอะไรนะมันเน้นมาแล้วเน้นกลับเลยอย่าไปกลัวมันแต่ผมก็พยายามบอกว่าคุณต้องฉวยโอกาสและคุณต้องต้องหาจังหวะเอาเอง
ยกที่สองครับ
ยกสองผมมองดูว่าแรงปะทะสู้ไม่ไหวก็เลยถอยออกมาตั้งรับ
ชัยวัฒน์เข้ามาเหมือนฤทธิชัย วนออกมาฮุก ใช้หมัดฮุกแล้วถีบไว้ครับ
ไอวาเนี่ยมันพุ่งเข้าหานะมันเหมือนกับพยัคฆ์ขย่ำเหยื่อ
แต่วัดเดินขยับเข้ามาฤทธิชัยพยายามฮุกซ้ายวนเตะเข้าลำตัวชัยวัฒน์โยนเข่าลอย มา
ขึ้นยกสองก็กินแน่นอนน้องเปิดหน้าเดินคิดในใจคือเขาต้องการน็อก
โอ้โหแต่ละดอกของชัยวัฒน์นี่ชัยวัฒน์เหน่งทรัพย์ใหญ่ทีมนำชัยวัฒน์ตามมาเตะเบียดเอาเอาโดนหมัดล่วงเลยครับ
เอ้ย เต็ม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 
ต่อยมวยต้องการน็อกเลยเลยเปิดหน้าเข้าแรกเลย
มันพุ่งเข้าใส่มันก็ลืมตัวไปมันติดประมาทไปนิดนึงพอมันดักแล้วแม่นแล้วมันเข้าเป้าพอดี
จังหวะเขาเข้ามาผมก็บวกศอกพอดีครับหลังจากที่ผมศอกร่วงลงไปนะครับผมเห็นกรรมการโบกพอดีก็ขึ้นเชือกดีใจเลยครับ
อ้าวชัยวัฒน์ไวไม่ลามาไม่ไหวครับ
จังหวะการมันตกด้วยครับก็เลยเขาก็เลยบวกศอกเขาเกมเบ้าตานะครับ เย็บไปแปดเข็มครับก็รู้สึกเสียใจครับ ที่ไม่ได้เข้ารอบมา
ผ่านไปแล้วสองคู่นะฮะอะไรจะเกิดขึ้นในคู่สามนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับปราบอัศวินภูนาแก้วขวัญกาศ
หมัดหนึ่ง หนึ่งอะไรหนึ่งเออหนึ่ง Legend หนึ่งสามเนี่ยเขาไม่ค่อย smooth ไอ้เติ้ลแย็บให้ดูดิ มันต้องขามต้อง step มาด้วยมาเห็นไหมเอาใหม่ดิแย็บ ไม่ใช่แย็บ
รู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบตัวยังแข็งๆอยู่
ไม่ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าต่อยไม่ทันการส่งพลังออกจากไหล่การใช้สะโพกช่วยยังขัดแย้งกันอยู่หมัดสองหมัดสองเห็นไหม อ่าลงมาสองไอ้สิหมัดสอง อย่าเกรงไม่ต้องเกรงสบายสบายอ่ะสอง คือการแก้ตรงนี้ต้องให้ทำบ่อยๆไปแล้วค่อยๆแกะไปทีละเปราะแกะไปทีละเปราะ
รอบนี้ผมต้องใช้แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่สามารถทำให้คู่ต่อสู้หล่นได้
นักมวยจากมุมแดงขอเสียงปรบมือต้อนรับสิงห์พยัคฆ์หนุ่มทอนเทพ from Thailand
คู่นี้วิวมองว่าเต้มีศักยภาพมากกว่าที่น่าจะเอาชนะปราบอัศวินได้
ปกติไม่ชอบต่อยหมัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะวันนี้มาลองดูครูจะทำให้เองชอบหมัดไปเลยหนึ่ง หนึ่งสอง
สำหรับวันนี้ก็มีโค้ชมนัสกับโค้ชขาวผ่องครับมาสอนเทคนิคการออกหมัดให้คมครับ
ระวังนะอย่าอย่าเปิดนะหนึ่งสองสาม มาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งอย่าลืมหนึ่งสองสาม มานี่เร็วหงายขึ้นมาหงายขึ้นมา โอ้โหหมัดคุณแรงจะตายหมัดคุณน่ะหมัดแรงแล้วคมด้วย
ร่างกายสรีระรูปร่างเขาดีอาวุธเขามีครบทุกอย่างแล้วอีกอย่างเขาดูแข็งแรงด้วย มั่นใจคู่นี้มั่นใจตัวความหวังของทีมมาเลยคนนี้ Legend ศูนย์เก้าน้องเขาเอาตัวรอดเป็นน้องคนนี้ถ้าไม่มีอุบัติเหตุหรืออะไรผมมองเขาถึงรอบชิงด้วย
เราก็ไม่แน่หรอกเรื่องของหมัดมวยอะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ผีเข้าขึ้นมาขว้างมะพร้าวโป้งเดียวอาจจะหลับก็ได้
เอาละครับมาดูกันแล้วครับ มุมแดงจากชัยภูมิสิงห์พยัคฆ์ขณะที่ปราบอัศวินนี่เข้ารอบมาเพราะว่าคู่ต่อสู้จากโมร็อกโกนั้นถอนตัวนะครับ
ยกหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าผมจะเดินขู่น้องครับออกอาวุธใหญ่ๆไปเรื่อยๆครับ
เตะกาดละจุ่มเอาเตะขวาหลุดครับมา
แผนที่ผมเตรียมมาก็ผมไปดูเทปพี่เขามาครับพี่เขาเดินมาหาอาจจะปั้มเข่าอย่างเดียวผมก็ไปทำการบ้านมาให้พี่เขาเดินมาแล้วผมก็ดักเตะดักศอกครับ
โอ้โหโดนเตะครับ สิงห์พยัคฆ์ขยับอีกติ้มลำตัวได้หมัดหนึ่งปลาปัสวินยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่ครับ
ไอ้วินเนี่ยมันเป็นรองแล้วก็จิตใจก็ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
สิงห์พยัคฆ์มามาฟันศอกเลยครับ
น้องเขาต่อยฉลาดอยู่แล้วเขารู้จักผ่อนรู้จักเร่ง
ฟันศอกมา โอ้โหกระโดดมางัดมาขุนเข่าเขย่าใจไม่ได้ทำอะไรครับ
ทีแรกผมเตรียมลูกเข่ากับหมัดครับแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดครับน้องเขาเร็วกว่า
ขยับมาอีกแล้วครับโอ้ยศอกเข้าไปเต็มเต็มล่วงเลยครับล่วงเลยครับโอ้โหศอก
ยกหนึ่งพี่เขาเดินมาแล้วผมดักศอกครับโดนนับแปด ผมกำลังจะเดินไปซ้ำหมดระฆังพอดีครับ
หายมึนยัง อ่าฟังนะถ้ากลัวเขานะมึงกลัวมันยิ่งเจ็บอย่าไปกลัวตายเป็นตายสิวะ
ผมไม่เคยคิดที่จะท้อนะครับพร้อมที่จะสู้ใหม่เสมอครับครับ
มาดูยกที่สองครับปราบอัศวินต้องเดินแล้วครับ ฟันศอกอีกแล้วเตะอีกทีครับว่าสิงห์พยัคฆ์เงียบๆอย่างนี้ครับซ้ายมาตลอดเลย
ดูมันเก่งเพราะอะไรรู้ไหมผ่อนเป็นเร่งเป็นยกสองคือมาเราก็กินอยู่แล้วน้องคนนี้เขาน่าจะมีประสบการณ์ผ่านชกมวยมาเยอะ
กระโดดมาทางแทงเข่า
มันกลัวเขาอะ
ดึงจังหวะอยู่ โอ้โห ฟันศอกอีกแล้วว่าสิงห์พยัคฆ์ล่วงเลยครับโอ้โห มั่นใจครับจบเลยครับจบแล้วครับ
ก็ขอโทษนะครับพี่วินนะครับทำเจ็บไปหน่อยครับขอโทษครับ
ถ้าถามว่าผิดหวังไหมโคตรผิดหวังนะผิดหวังมากๆครับ
สนับสนุนโดย The Legend Arena
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Paul Zaw from Myanmar
ฝ่ายแดง Legend หนึ่งห้าปะทะกับศูนย์สามฝ่ายดำ
Legend หนึ่งห้าโพซอของผมก็ไปเจอ Legend คู่ศูนย์สาม
ตอนที่จับฉลากนะครับผมก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างที่จะสนิทกับน้องน้องเป็นคนน่ารัก น้องคงไม่อยากเจอผมเพราะเราอาจจะสนิทกันด้วยอะไรประมาณนี้แต่ว่าเกมกีฬาครับข้างล่างก็คือพี่น้องกันบนเวทีก็ต้องสู้กันเต็มที่
เสียใจแง่
ถ้าทำอะไรเจ็บไปก็ขอโทษด้วยนะ
การลองต่อยมาดูเดี๋ยวพี่ต่อให้ อ่าไม่ต้องรีบ เราต่อยต่อยเราอย่าต่อยอยู่แค่นี้เราอย่าไปงอเห็นไหม ต่อยต่อยให้สุดอย่างนี้ต่อยออกไป มันป้องกันตัวเราไปด้วยเราไม่ต้องกลัวโดนเลย
อ่าฉันมารู้เนาะเอากี่มาเนี่ยร้านที่ทำมีอะไรตีได้มาผมมารู้พี่
เวลายืนอยู่กับเขามือก็ตก ตบเลยบางทีตบเลย ไม่ต้องไปใช้ตัวเยอะบิดแค่นี้พอแล้ว การออกหมัดเราไม่ต้องไปหวังเฮ้ยมึงต้องต่อยให้หล่นนะเว้ยเราต่อยให้โดนต่อยสะสมโดนไปเรื่อยๆมันก็เจ็บเอง
สู้ตายครับ
แล้วเรามาต่อนะครับกับสามล้านลูกพ่อพระยาเสือ from ประจวบคีรีขันธ์ Thailand
อ่ะลองดูหนึ่ง เออหนึ่ง หนึ่งสองเออหนึ่งสอง ดีมากนี่เห็นไหม Legend ศูนย์สามหมัดดีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหมัดคมหมัดแน่นหมัดเร็วมา มา มาเออเฮ้ยแววแชมป์มีว่ะ
โหดอยู่แล้วครับ Legend ศูนย์สามเขามวยเก่ง
ไม่ต้องไปรีบน็อกเขานะไม่ต้องไปรีบน็อกมันหรอกมันไม่เป็นมวยคู่ชกของศูนย์สามเนี่ยเป็นชาวเมียนมาบอกตรงๆนะว่าความเป็นมวยเขาเนี่ยยังสู้เราไม่ได้ยังห่างกับเราเยอะ
จุดแข็งของสามล้านน่าจะเป็นที่ประสบการณ์แต่ว่าโพซอเนี่ยก็มีความสดมีความลูกบ้าคิดว่าคู่นี้น่าดู
เดินเร็วๆเดินเร็วๆอย่าไปเล่นฝีมือเขาต่อยต่อยหมัดเตะขาไม่ต้องเตะลำตัวไม่ต้องไปเตะเขาดึงเก่ง
คนนี้ผมฟันธงฮะโอกาสชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่มีทางพี่หมัดมวยมันพลิกแพงได้ตลอด
สามล้านกางเกงดำเตะทักทายก่อน
คือเกมอันเนี้ยวันนี้มันเกมมันค่อนข้างใสค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วล่ะเพราะยังไงโพซอก็สู้เอสไม่ได้
โพซอพยายามใช้หมัดสามล้านเตะสูงถีบไว้ครับสามล้าน
ยกหนึ่งผมก็เป็นการเปิดอาวุธดูคู่ชกอาวุธแบบไหนหนักไหมในเกมอาจจะดูประมาทแต่ว่ามันคือวิธีของผม
โพซอต่อยหนึ่งสองสามล้าน ง้างง้าง
ไฟชั่วโมงชั่วโมง เยชั่วโมงยังมาแล้ว三七半呀，然后内气，然后三七半呀，也后来嘛一啥嘛，俺同内气，嗯，然后马上忙。
ล้านพยายามดูจังหวะต่อยหนึ่งสองบ้างโพซอ ต่อยใช้หมัดครับโพซอถีบไว้สามล้านถีบคืน
ผมบอกเอสว่าออกอาวุธประคองไปไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปออกแรง
โพซอต่อยโอ้โห โพซอชิงจังหวะต่อยหน้าสามล้านโพซอพยายามบวกหมัดเลยครับ
แต่ว่าพอหลังจากไอ้โพซอต่อยถูกหน้าเอสไอ้คงจะมีอารมณ์ขึ้นมาเหมือนกันละมั้ง
สามล้านกระโดดฟันศอกไม่โดนสามล้านเตะโอ้โห ยกขาสูงเกินไปครับยิ้มครับยิ้มครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกระแทกมันหน้ากระแทกมันหน้า
สิ่งที่โค้ชสอนก็คือการหมัดหน้าและออกแข้งตามออกจังหวะสองตามก็คือต้องมีหมัดหน้าแหย่ไว้ตลอด
สามล้านต่อยไม่โดน โพซอพยายามแยบไว้ก็ไม่ถึงพยายามต่อยเอาเตะได้ครับโพซอ เดี๋ยวครับเข้ากระจับครับแม่ปลายนิ้วดีเข้าไปเต็มใบเลยกรรมการสำรวจกระจับก่อนขยับกระจับให้เข้าที่ไม่มีอะไรครับโพซอขอโทษ หมดยกนะ
ยกแรกต่อยไปเราก็รู้สู้ไม่ได้แต่ยกแรกเขาทำได้ดีนะเขาก็สู้ครับถ้าให้ผมเลือกนักมวยผมเลือกจากหัวใจก่อนแล้วค่อยเอามาซ้อมเอามาปรับได้ถ้าใจสู้ทุกอย่างมันก็ทำได้อะ
เขาเตะสูงเขาเตะก้านคอนี่มือจะตกแล้วดึงอย่างเดียวพอ
ไอเอสเอสต้องใช้หมัดหน้าหมัดหน้าต้องแยบสิหมัดหน้าต้องกระแทกเข้าไปใช้ออกไปได้ไรหมัดก่อน
สามล้านทักทายด้วยแข้งซ้ายก่อนโพซอเตะโดนสามล้านสวนคืน
ชั่วโมงน้องมันเนอะเนี่ย ร้านที่เอาไว้ ชั่ว มันไม่มันหล่อ
ทีบสามล้านเตะขวาลำตัว สามล้านต่อยหน้าโพซอ แทงเข่าต่อยหน้าอีกทีครับสามล้าน โพซอก็สวนได้หมัดเหมือนกัน โพซอถีบสามล้านต่อยขวาเตะหลับเลยครับหลับเลยครับเตะก้านคอครับ
หมดยกแรกโค้ชก็เตือนว่าอย่าลืมหมัดหน้าพอหมัดหน้าแล้วมันต่อยง่ายขึ้นก็เลยได้คิดได้แล้วก็แนะนำไปใช้แยบแยบแล้วก็เตะขวาปักก็เลยเข้าคางหลับ
เต็มปลายคางจบเลยครับโพซอ ยกสองอีกแล้ว โอ้โห
กว่าจะตั้งสติได้ว่าต้องไปดูน้องก็คือมันแทบทนไม่ไหวแล้วแบบว่ามันสงสารมากครับ นี่คือข้อผิดพลาดจริงๆผมไม่ได้อยากจะน็อกน้องเลยครับอยากจะประคองแต่ก็ไม่ได้อยากแพ้ อยากจะประคองให้ครบไปแล้วก็ชนะ นี่คือความผิดพลาดจริงๆ
ผมอาจจะแพ้แต่ผมจะไม่หยุดฝัน
Amarin ทีวี.